สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้สดใสนิดนึงนะคะ วันนี้แพมก็ไปทำสีผมมาใหม่เรียบร้อย ปิดไฮไลท์ธรรมชาตินะคะ แล้วเดี๋ยวแพมจะใส่บ๊อบ limited นะคะ นั่นก็คือสีน้ำตาลช็อกโกแลต แต่สังเกตว่าสีผมแพมคนละสีนะ มันจะเก๋อีกแบบหนึ่งนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยลองดูไปพร้อมๆกันนะคะ นี่ แล้วแพมก็จะใส่ ตัวเสริม volume ผมหรือเสริมผมทุยเข้าไปก่อนนะคะ สังเกตว่า บ๊อบ limited นะคะ มันจะเป็นแบบเทๆนิดนึงเนาะ แต่เวลาแพมใส่อย่างเงี้ยคือมันจะเป็นคนละสีเห็นไหมคะ ถามว่าใส่ได้ไหม ได้ ถ้าเราชอบความแบบว่าแปลกนะคะ แล้วก็ดูเป็นธรรมชาติขึ้นนิดนึงนะคะ เราก็จะต้องเซต ถ้าเราต้องการความเนียนนะคะ เราก็ต้องเซตเอาผมข้างหน้าของเราที่เป็นสีแดงขึ้นไปนะคะ มันก็จะได้เป็นผมแบบ two-tone สองสีเนาะ ด้านข้างก็จะออกเป็นช็อกโกแลต ด้านบนก็จะเป็นช็อกโกแลตประกายส้มนะคะ ประกายแบบว่าอมแดงๆนิดนึงเห็นไหม แต่ก็น่ารักอยู่นะ ถ้าถามแพมแพมก็ชอบนะ แพมก็เลยแบบว่าอยากลองทำสีผมใหม่มั่ง แต่ถามว่าใส่กับวิกสีอะไรได้บ้างนะคะ หลายๆคนที่มีสีผมแบบแพมสามารถที่จะหาแบบแพมใส่ได้เลยนะคะ ก็คือมัดไปอย่างนี้แหละ อ่า เห็นไหมคะ เดี๋ยวแพมลองมัดไว้ก่อนนะ จะได้เห็นความแตกต่าง คือถ้าสีมันไม่เฟดกันเกินไปนะคะ มันก็จะทำให้ดูเป็นธรรมชาติเหมือนเดิมนะ แล้วนี่คือเราใส่กับผมทุย เพราะว่าผมข้างหน้าแพมมันน้อยเนาะ แพมก็จะใส่กับผมทุยลงไป แล้วมันก็จะนูนขึ้นนะคะ นี่คือเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ สวยไหมคะ แล้วก็เซ็ตทรงได้เลย ค่ะ น่ารักไม่เบา ก็ผมเรานี่แหละ